เหลือเวลาอีกเพียง ยี่สิบ กว่าวันนะคะ คดีตากใบก็จะหมดอายุความลง ความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับคดีนี้ ล่าสุดศาลนาราธิวาสได้มีคำสั่งอนุมัติหมายจับพลเอกพิสาร วัฒนวงศ์คีรี อดีตแม่ทัพภาคที่สี่ แล้วก็เป็นสสเพื่อไทยด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีพฤติการหลบหนีในคดีตากใบค่ะ นายรอมฎอนปันจอ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ด่วน ศาลนราธิวาสออกหมายจับจำเลยที่หนึ่ง พลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี อดีตแม่ทัพภาคที่สี่ สสเพื่อไทย ในคดีตากใบ จับตาตำรวจทำงาน ด้านมูลนิธิผสานวัฒนธรรมรายงานว่าศาลนราธิวาสได้ออกหมายจับพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี อดีตแม่ทัพภาคที่สี่ และสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในคดีสลายการชุมนุมสภ.ตากใบ เหตุมีพฤติการหลบหนี หลังทนายโจทยื่นคำร้อง ขอให้ศาลออกหมายจับ ทั้งนี้หมายจับได้ลงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลนราธิวาสนัดจำเลย เจ็ด คนในคดีตากใบมาสอบปากคำให้การ หลังจากที่ศาลจังหวัดนราธิวาสมีคำสั่งรับฟ้อง คดีอาญาตากใบในข้อหาฆ่าผู้อื่น พยายามฆ่าผู้อื่นและร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยว ซึ่งครอบครัวผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ สี่สิบแปด รายเป็นโจทยื่นฟ้อง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่หน้าสภ.ตากใบ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งปรากฏว่าไม่มีจำเลยมาศาล จึงมีคำสั่งให้ออกหมายจับจำเลยที่ สามถึงหก และ แปดถึงเก้า